คือมันว่างเว้นการเลือกตั้งมาเนี่ยเป็นระยะเวลา 8 ปีเนี่ยก็เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบสบายๆในช่วงที่ไม่มีการเลือกตั้งประเด็นสำคัญก็คือแต่ชุดนี้เท่าที่สังเกตดูเนี่ยจะบังคับว่าให้เฉพาะประธานกกต.
ค่อนข้างนาน ครับ ครับ กับเลขาธิการ
และ เลขาธิการและถ้าเลขาธิการไม่สามารถให้ข่าวได้ก็ไม่มีใครที่จะให้ข่าวได้ในลักษณะนั้นเมื่อก่อนนี้แต่ละคนจะคุมคนละด้านตัวเองจะคุมด้านพรรคการเมืองบางท่านคุมเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยเฉพาะกกต.ที่คุมแต่ละด้านจะเป็นผู้มาแถลงและก็ตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนแต่ครั้งนี้จะเห็นได้ว่าปัญหาต่างๆมันเหมือนกับไม่ได้ชี้แจงอย่างชัดแจ้งท่านต้องอย่าลืมว่าระบบจัดสรรปันส่วนผสมเนี่ยเขาจะไม่ให้คะแนนใดหลุดไปเลย
อืม ครับ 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 อืม
เพราะฉะนั้นการประกาศผลอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยก็ควรจะประกาศ 100% ซับ อันนี้มันเป็นไปตามมาตรา11114 นะคะซึ่งตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสสเขาก็วางหลักว่าถ้าบัตรเลือกตั้งมาหลังจากการนับก็ถือว่าบัตรเหล่านี้เป็นบัตรเสียแต่มาตรานี้ก็ยังบอกว่าเพื่อความเป็นธรรมเรื่องเพื่อความสุจริตซึ่งเป็นดุลพินิจกกต.ที่จะพิจารณาได้ว่าควรเอาบัตรเหล่านั้นมาคำนวณเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยทุกฝ่ายก็บอกว่าส่งมาแล้วแต่เป็นเรื่องที่ว่าไม่ไปรับถามว่าเป็นความผิดของผู้ที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไหม
ครับ ไม่ใช่
เขาไม่ได้ผิดอะไรเลยเขาก็ตั้งใจที่จะโหวตคะแนนอยู่แล้ว
อย่างยุคที่เคยจัดมาเนี่ยเคยมีไหมครับ Ghost Voter อยู่ชื่อมันผิดมาในใบที่แปะอยู่ข้างหน้าบอร์ดว่าผู้มีสิทธิ์
ที่จริงกกต.ชุดนี้ควรจะอธิบายให้เข้าใจว่าในเรื่องทะเบียนราษฎร์ใครเกิดใครแก่ใครเจ็บตายอะไรเนี่ยไปอยู่ในการดูแลของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเพราะฉะนั้นในการจัดส่งไปเนี่ยเป็นเรื่องของมหาดไทยทั้งหมดกกต.จะต้องชี้แจงในเรื่องนี้ว่ามหาดไทยทำผิดพลาด
ครับ
แล้วในครั้งก่อนเนี่ยก็เคยมีประเด็นนี้ก็ในส่วนตัวก็เคยประสานกับมหาดไทยว่าขอได้ไหมเรื่องทะเบียนราษฎร์กกต.ในเมื่อจะต้องโดนถูกว่าถูกกล่าวหาอย่างนี้กกต.ก็ทำซะเองปรากฏว่าเขาไม่ยอมให้
อืม
ตอนนี้ถ้าการกระทำใดที่ยังคลุมเครืออยู่คงจะต้องพูดได้ว่ายังไม่โปร่งใสยังไม่
ไม่ 100%
100% ยังไม่สายเกินไปที่กกต.ชุดนี้จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้บริสุทธิ์โปร่งใสหมดเรื่องกังขาทุกอย่าง
ครับ สมมติว่าเขตไหนเขาออกมาร้องเรียนขอให้นับใหม่ต้องนับใหม่
ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องเคลียร์ปัญหาว่าบัตรที่เลือกมาแล้วเนี่ยมีประเด็นที่ว่ากาผิดกาถูกนับผิดนับถูกอะไรหรือเปล่าและก็ผู้มีส่วนได้เสียทั้งหลายต้องการให้นับใหม่คือไม่ต้องรอให้ศาลสั่งกกต.เองจะน่าพิจารณาเองได้ว่าสมควรที่จะนับใหม่หรือไม่แล้วก็ให้ทุกพรรคที่เกี่ยวข้องมาเป็นสักขีพยาน
อืม ลงออนไลน์เนี่ยคงไม่มีผลทางกฎหมายนะไปลงชื่อในออนไลน์ไม่มีแต่ถ้าสมมุติว่าเอาบัตรประชาชนมีสำเนามาเซ็นเรียบร้อยแล้วรวมๆกันเป็นแสนๆคนยื่นให้ปปช.
คือไม่จำเป็นต้องแสนนะคะ 20,000ก็ได้แล้วนะคะอันนี้เป็นอำนาจของปปช.ถ้าคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งของคณะปปช.แล้วเนี่ยก็จะสามารถส่งเรื่องไปให้อัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการฟ้องร้องไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองต่อไปผลของอันนี้นะคะว่าถ้าศาลรับเมื่อไหร่เนี่ยการปฏิบัติหน้าที่ของกกต.
ครับ ครับผม ครับ ของการเมืองครับ ต้องหยุด
จะต้องหยุดทันที
ครับ
ผลต่อมาอีกว่าถ้าหยุดแล้วอะไรจะเกิดขึ้นการเลือกตั้งจะค้างไหมยังไม่ได้ประกาศอะไรเลยแล้วสำคัญที่สุดคือผลของการนี้จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะหรือไม่มันมีผลต่อมาทั้งนั้นอยากจะต้องบอกทางผู้ที่กำลังเข้าชื่อนะคะว่าคิดดูให้ดีนะคะว่าท่านต้องรอกกต.ชุดหน้ามาทำหน้าที่ถ้าหากมีคำสั่งว่ากกต.ชุดนี้ต้องถูกถอดถอนแล้วก็อะไรจะเกิดขึ้นถ้าหากว่าไม่มีการเลือกตั้งหรือการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะก็ของธรรมดาคสช.ก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆ
ครับ เออ
ในฐานะรุ่นพี่เป็นห่วงท่านคิดว่ารักตัวเองดีกว่าหมายถึงว่า save ตัวเองให้เกิดความปลอดภัยดีกว่าว่าเวลามีอะไรขึ้นมาแล้วท่านไม่พ้นความรับผิดชอบแล้วก็คุกตารางมันมีรอไว้สำหรับทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบอยู่แล้วนะคะ
ครับ